เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับสวัสดีครับผมป้อมนะครับผมนะขอทุกคนมีนับปนันนะครับผมมาเก็บ quest อ่า Tropical Park กันหน่อยดีกว่านะครับผม อีก มีเวลาอีกห้าวันนะครับผมเต็มๆนะในการที่คุณจะ ได้รับนะครับผมแล้วก็ผ่านพ้นทุกอุปสรรคไปได้นะครับผมซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนทำได้นะฮะผมคิดว่าไม่มีอะไรยากจนเกินไปที่คุณจะทำได้นะครับผม เปอเปอเปอ เปอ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 ลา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 สาม สามน้ำเงิน โดดดึง โดดดึง โอ้ Walking Dead หาลิกให้เจอลิกน่าจะอยู่ตรงข้างล่างแหละมั้ง มันคงไม่ได้อยู่อ๋อไม่ใช่ตรงนี้เนี่ยมั้ง นี่น่าจะไม่ใช่ลิกแน่ๆ โอ้ มีเขาวงกบด้วยสุดยอดไปเลย เขาวงกบแค่นี้มันทำอะไรข้าไม่ได้หรอกเฟ้ยมองเห็นอยู่ฮ่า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 ใช่ที่ไหน นั่นน่าจะเป็นไอริกแน่ๆเลยดูยังไงก็เป็นไอริกนะ สวัสดีลิกฉันเจอแกแล้วนะเฟ้ยเรียบร้อยจ้ะเจอลิกแล้วเรียบร้อย รวดเร็วทันใจไร้สารตะกั่ว อืมฮึม จ้าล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 า สามสี่โอเคได้สี่มาแล้ว อ๋อสามอีกอันหนึงเป็นสีแดงโอเคสามสี่สามสี่โอเค พอจะนึกภาพรวมๆได้อยู่ไม่น่ามีปัญหาอะไร อืม โดดไปเลยดึงดึง มีจุดข้างล่างที่ต้องลงไปเราต้องลงไปจัดการก่อน ไม่มีงูด้วยว่ะเจ๋งว่ะ ปุ๊บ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 หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง มีแท็บแดดดี้ด้วย มิตาลีกอริลลา ลิงอุตังลิงอุลังอุตังมหัศจรรย์ เอาว่ะเอาว่ะได้ว่ะ เดี๋ยวนะเอ้ยมี ทางไปตรงนี้ด้วยฮะ ดูเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรที่ต้องไอ้นี่แล้วนะ เรียบร้อยครับเก็บหมดแล้ว เด็ดดวง เหลือโค้ดอย่างเดียว โอ้หนึ่งเรียบร้อยเจอแล้วครบแล้วล่ะ ครบแล้วปะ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  เฮ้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  โอเค ไปเลย สาม เอ่อ สาม สี่ สามหนึ่ง เอ๊ะไม่ใช่เหรอ สองสาม สี่สามหนึ่ง โค้ดอะไรวะ โค้ด เรด Is in front the number four platform อืมเราเจอไม่ครบทุกอันเว้ย น่าปวดหัวจริงๆแหละ เหมือนมันจะอยู่แถวๆเนี้ยโค้ด หนึ่งอันเนี้ยหนึ่งอ๋อหนึ่งนะหนึ่ง อืม หาโค้ดไม่เจอ ปวดตับจัง เดี๋ยวนะถ้ามันเป็นหนึ่งหนึ่ง สาม สี่สาม สองเจ็ด ถูกด้วยว่ะ หนึ่งสามสี่สามสอง โอ้ เทพมากครับผมขอบอก ทำไมเราเทพขนาดนี้ เมื่อเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับภารกิจหกนาทีของผมนะฮะ หกนาทีอันมีค่าเราไปดูก่อนว่าเราครบไหม เรียบร้อยนะครับผมโอเคครับเสร็จแล้วนะครับวันนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมป้อมนะครับผมสวัสดีทุกคนนะครับ